เมื่อ2 วันก่อน ผมได้เจอเพื่อนเก่า สมัยที่เรียนมัธยมด้วยกัน ที่ห้างแห่งหนึ่งย่านบางนา ตั้งแต่จบมัธยมมาก็แยกย้ายกันไปเรียนต่างมหาวิทยาลัย จนกระทั่งจบออกมาทำงาน และมาเจอกันในวันนี้ ก็เป็นเวลา10 ปีพอดี เราทั้งคู่ดีใจมาก จึงนั่งสังสรรค์ดื่มกินกันจนดึก ก่อนแยกย้ายกันกลับ โต้งซึ่งก็เป็นชื่อเพื่อนของผม ได้ชวนผมไปเที่ยวที่บ้านของเขาแถวบางปลาจังหวัดสมุทรปราการ เราจึงนัดกันในวันอาทิตย์ เวลาบ่ายแก่ๆ หลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ต่อมาเมื่อถึงวันอาทิตย์ ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านของโต้งที่บางปลาจังหวัดสมุทรปราการตามที่เรานัดกันไว้ เรานั่งดื่มสังสรรค์กันที่บริเวณหน้าบ้าน มีน้องชายโต้งมานั่งร่วมดื่มด้วย มีเมียของโต้งคอยช่วยทำกับแกล้มมาเสิร์ฟให้เป็นระยะระยะ เรานั่งดื่มกินกันถึง5 โมงเย็น พ่อของโต้งก็กลับเข้ามาจากด้านนอก ผมยกมือไหว้พ่อ พ่อจึงเข้ามาร่วมวงด้วย เราพูดคุยกันอย่างออกรสชาติ จนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มเข้าปกคลุม บรรยากาศแถบนั้นค่อนข้างเงียบ ชาวบ้านแถบนั้นส่วนใหญ่ก็มีพื้นที่ปลูกสวน บ้างก็ทำบ่อเลี้ยงปลา บางบ้านมีบ่อเลี้ยงปลาหลายบ่อทีเดียว บ้านเรือนแต่ละหลังจึงปลูกกันอยู่ห่างๆ ประกอบกับเป็นถนนในซอย จึงไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านกันมามากนัก พอตกค่ำถนนจึงค่อนข้างเปลี่ยว เราคุยกันได้พักใหญ่ จู่ๆพ่อของโต้งก็ถามผมขึ้นว่า ขากลับผมจะกลับทางไหน ผมจึงบอกว่าจะแวะไปหาญาติ แกเปิดร้านคาราโอเกะเล็กๆอยู่แถวตำลุโต้งได้ยินก็หัวเราะแล้วก็พูดขึ้นว่า จะไปกินเหล้าต่อหรือไปหาเด็กคาราโอเกะวะเพื่อน แล้วทั้งวงก็หัวเราะกันขึ้น โต้งจึงบอกผมว่าเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วให้ขึ้นสะพานข้ามคลองส่งน้ำแล้วขับเลียบคลองไปจนตัดถนนใหญ่ค่อยเลี้ยวขวาออกไปทางตำรวจพอโต้งพูดจบ ผมเห็นพ่อของโต้งเงยหน้าขึ้นมองนาฬิกาที่แขวนอยู่ที่ผนังด้านข้าง แล้วแกก็พูดขึ้นว่า3 ทุ่มกว่ายัง4 ทุ่มก็ไม่ดึกมาก คงไม่มีอะไร ผมหันไปมองหน้าพ่อแล้วถามขึ้นว่า มีอะไรครับพ่อ ทุกคนในวงนั่งเงียบ โต้งจึงพูดออกมาว่า ไม่มีอะไรมั้งพ่อ เรื่องมันผ่านมา10 กว่าปีแล้ว แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมจึงคะยั้นคะยอพ่อของโต้งให้เล่าให้ฟัง พ่อของโต้งเล่าเรื่องให้ฟังจนจบเวลาก็ปาเข้าไป4 ทุ่มกว่า ผมจึงบอกลาและสตาร์ทเครื่องมอเตอร์ไซค์ ค่อยๆขับออกมาจากรั้วบ้าน ผมได้ยินเสียงพ่อตะโกนถาม ตกลงจะไปทางไหนล่ะ ผมจึงตอบกลับไปว่าจะไปตามถนนเลียบคลองส่งน้ำนี่แหละ ผมได้ยินเสียงพ่อหัวเราะและปรบมือด้วยความชอบใจ แล้วผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกจากรั้วบ้านของโต้ง ขับมาได้สักพักก็เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานข้ามคลองส่งน้ำ ผมขับลงสะพานและเลี้ยวซ้ายเข้าถนนที่ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือเป็นคลองส่งน้ำอันมืดสนิท ส่วนด้านขวาเป็นบ้านเรือนของชาวบ้าน แต่ทางไม่มืดเหมือนช่วงเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนที่พ่อโต้งได้เล่าให้ฟัง ริมถนนด้านขวามีเสาไฟเรียงกันเป็นระยะไม่ห่างกันมากนัก ผมจอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ด้านซ้ายของถนนมองไปข้างหน้าที่แม้ถนนจะไม่มืดสนิทเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ดูเปลี่ยวน่ากลัวทีเดียว ถนนเงียบเชียบไม่มีรถวิ่งผ่านมาสักคัน บ้านเรือนต่างก็ปิดไฟเข้านอนกันหมด ดูวังเวงชอบกล ผมจอดมอเตอร์ไซค์ชั่งใจอยู่พักใหญ่ จึงตัดสินใจขับเลียบคลองไปเรื่อยเพื่อไปออกถนนใหญ่ระยะทางน่าจะประมาณ 7-8 กิโลเมตรได้ตามที่พ่อโต้งได้บอกมา ผมขับรถไม่เร็วมากนักเป็นเพราะไม่ชินเส้นทางประกอบกับอากาศหนาวของปลายเดือนธันวาคม ทำให้ผมไม่กล้าที่จะขับรถเร็วสวนกับอากาศอันหนาวเย็น ผมขับมอเตอร์ไซค์มาเรื่อยพลางนึกถึงเรื่องหลอนที่พ่อของโต้งได้เล่าให้ฟังเมื่อครู่ก่อนออกจากบ้าน พ่อโต้งเล่าให้ฟังว่า เรื่องมันเกิดขึ้นที่ถนนเส้นนี้เมื่อเกือบ20 ปีมาแล้ว และสภาพถนนในตอนนั้น ก็ไม่ได้เป็นในแบบปัจจุบันนี้ ถนนในยุคนั้นไม่มีไฟทาง จึงมืดสนิทบ้านเรือนผู้คนก็ไม่มีหรือมีน้อยมาก ถนนบางช่วงก็เป็นลูกรัง พอพระอาทิตย์ตกดินก็ไม่ค่อยจะมีรถวิ่งกันแล้ว แต่เหตุเกิดขึ้นในคืนหนึ่ง คืนนั้น นักร้องสาวประจำร้านแห่งหนึ่งได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านตามปกติหลังจากเลิกงาน งานเลิกประมาณ 2:00 น.เมื่อเธอขับรถเข้ามาตามถนนเลียบคลองส่งน้ำซึ่งก็คือถนนที่ผมกำลังขับมอเตอร์ไซค์อยู่นี่เอง แต่คืนนี้ของเธอกลับไม่ปกติเมื่อเธอขับมาได้สักครู่ก็มีกลุ่มเด็กแว้นขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังเธอมาด้วยความเร็วและได้แซงมอเตอร์ไซค์ของเธอขึ้นมา แต่ มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งในกลุ่มเด็กแว้นนั้น เฉี่ยวชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของเธอ จนรถของเธอล้มลง และตัวเธอก็กลิ้งไปตามพื้นถนนและนอนสลบอยู่กลางถนนนั้น โดยเด็กแว้นกลุ่มนั้นก็ได้ขับรถหนีไปด้วยความเร็ว ต่อมาช่วงเวลาไม่กี่อึดใจก็มีรถกระบะขับตามมาด้วยความเร็วสูง ด้วยความมืดของถนนทำให้คนขับมองเห็นทางไม่ค่อยชัด จึงได้ขับรถกระบะทับร่างของนักร้องหญิงที่นอนสลบอยู่กลางถนนนั้น แล้วลากร่างของเธอครูดไปกับถนนเป็นรอยลากและคราบเลือดเป็นระยะทางหลายร้อยเมตร จนร่างของนักร้องหญิงแหลกเละ ชิ้นเนื้อมันสมองแตกกระจัดกระจายไปตามพื้นถนน พอช่วงใกล้สว่างมีชาวบ้านออกมาพบศพของเธอก็ให้มีอันหลอนเป็นไปตามๆกัน ตกค่ำชาวบ้านก็ปิดประตูเข้านอนกันแต่หัวค่ำ และพอเริ่มตกดึก หมาตามบ้านก็เริ่มหอนรับกันเป็นทอดๆและเหมือนมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมา และมีเหมือนเสียงรถล้มและเสียงรถยนต์วิ่งตามมา พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของผู้หญิงแทบทุกคืน จนเป็นที่หวาดผวาของชาวบ้านแถบนั้น แม้ต่อมาญาติของนักร้องหญิงที่เสียชีวิตจะนำพระมาทำพิธีเชิญวิญญาณของหญิงสาวณบริเวณที่ถูกรถทับนั้น แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะหลังจากนั้นก็ยังมีคนเห็นหญิงสาวในยามค่ำคืนยืนอยู่กลางถนน พร้อมกับเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอยู่ทุกคืน ผมหยุดคิดเรื่องหลอนตามองตรงไปข้างหน้าแต่แล้วผมก็ต้องตกใจ เมื่อทางที่ผมขับอยู่นั้นตีโค้งและเลี้ยวเข้าผ่านซุ้มประตูวัด ผมตกใจ วัดช่างเงียบเชียบไม่เห็นใครสักคน พานึกในใจว่าอ้าวเฮ้ย ทำไมถนน มันพาเลี้ยวเข้ามาในวัดวะ ผมนึกใจก็หวาดหวาดอยู่เหมือนกัน ผมขับรถช้าลงมองซ้ายมองขวาหาทางออกและก็ไม่อยากนึกถึงเรื่องหลอนที่เพิ่งได้ฟังมาเมื่อครู่นี้เลย ผมขับตัดเข้ากลางลานวัด มองไปทางซ้ายเห็นซุ้มประตูทางออกจึงรีบบึ่งมอเตอร์ไซค์ออกจากวัดทันที พลางนึกในใจว่า จู่ๆถนนก็พาเลี้ยวตัดเข้ามากลางวัด มันหลอนยิ่งกว่าฟังเรื่องที่พ่อเล่าเมื่อครู่ซะอีก ผมออกจากวัดมาได้ก็ผ่านชุมชนที่ล้อมรอบวัดอยู่ มีบ้านเรือนปลูกติดกันอยู่หนาแน่น ทำให้มองไม่เห็นคลองส่งน้ำแล้ว ผมจึงขับเลาะเลียบมาตามทางเรื่อยๆสักพักผมก็ออกจากแหล่งชุมชนของวัด พอรถตีโค้งขวาลงสะพาน ผมมองไปด้านซ้ายมือ ก็เห็นคลองส่งน้ำกลับมาเลียบกับถนนอีกครั้ง ไม่มีรถวิ่งผ่านสวนมาเลยสักคัน เวลาก็เกือบ5 ทุ่มแล้ว ผมขับไปเรื่อย แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นศาลาไม้ทรงไทยตั้งอยู่ริมข้างถนนริมคลอง ผมขนลุกซู่ขึ้นมาทันที นึกถึงเรื่องที่พ่อของโต้งได้เล่าให้ฟังว่า บริเวณที่พบศพนักร้องหญิงที่ถูกรถกระบะลากมานั้น อยู่ใกล้กับบริเวณศาลาไม้ทรงไทยที่มีไว้สำหรับรอรถโดยสาร ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่ศาลาทรงไทยที่ผ่านมาหรือเปล่า หรือศาลาเก่าได้รื้อออกแล้วสร้างศาลาไม้ใหม่ขึ้นมาทับที่ศาลาเดิม ซึ่งศาลาเดิมนั้นเล่ากันว่า ในช่วงที่นักร้องหญิงเสียชีวิตได้ 2-3 วันนั้น ช่วงประมาณเกือบเช้าๆประมาณตี 4 ตี 5คนที่ออกมารอรถโดยสารที่ศาลาก็มักจะเห็นเงาดำเหมือนเป็นคนนั่งรอรถอยู่ในศาลา แต่เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าติดอยู่ที่ศาลา จึงมองไม่เห็นว่าเป็นใคร ก็นึกว่าเป็นคนที่มารอรถโดยสารเหมือนกัน แต่พอเดินเข้าไปใกล้ศาลายังไม่ทันได้เห็นหน้าค่าตาว่าเป็นใคร ก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนออกมาจากศาลาที่มีเงาดำนั่งอยู่ ไม่ต้องเดาก็รู้ว่านี่คือเสียงของนักร้องหญิงที่ถูกรถทับตายที่ส่งเสียงร้องโหยหวนอยู่ทุกคืนนั่นเอง แค่นี้ก็พอที่จะออกวิ่งกันได้แล้ว แต่ก็มีบางคนที่เข้ามานั่งรอรถในศาลาแต่จู่ๆก็เห็นมีขาคนห้อยลงมาจากหลังคาศาลาพร้อมกับเสียงร้องโหยหวน นั่นก็พอที่จะทำให้วิ่งออกมาจากศาลาได้โดยไม่ต้องคิดนานเช่นกัน พ่อโต้งยังเล่าให้ฟังอีกว่าถนนในช่วงเวลานั้นยังไม่ค่อยมีบ้านคนมาปลูกอยู่อาศัยมากนัก สองข้างถนนจึงเต็มไปด้วยต้นไม้รกรุงรังไปหมด และก็มีอยู่ช่วงหนึ่งของถนนที่มีคนเริ่มนำเอาศาลพระภูมิเก่าๆศาลเพียงตาหรือศาลของคนจีนที่เรียกกันว่าศาลตี้จูเอียะ รวมทั้งรูปปั้นเทพผีต่างๆที่หักพังมาทิ้งอยู่ริมถนนทั้งสองฝั่งเต็มไปหมด พอเวลาผ่านไปนานเข้า จำนวนเศษซากต่างๆก็เพิ่มมากขึ้น ขนาดผ่านมากลางวันยังดูน่ากลัวเลย ยิ่งตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึง ซึ่งก็เชื่อกันว่าซากศาลเก่าเหล่านี้จะเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัมภเวสีผีไร้ญาติ แต่พ่อโต้งก็บอกว่าตอนนั้นก็ไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้มากนัก เพราะขับรถผ่านเข้าออกเช้าเย็นทุกวันก็ไม่เห็นมีอะไร จนกระทั่ง คืนหนึ่งพ่อกับแม่ของโต้งได้ไปงานแต่งญาติที่จังหวัดนครปฐม พอขับรถออกจากจังหวัดนครปฐมมาเข้าเขตจังหวัดสมุทรปราการ ก็ปาเข้าไปเที่ยงคืนกว่าแล้ว และเมื่อขับรถเข้ามาตามถนนเลียบคลองส่งน้ำ เมื่อมาถึงบริเวณที่มีคนนำศาลเจ้ามาทิ้ง แม่โต้งก็พูดขึ้นว่า พ่อพ่อ ใคร เขามายืนทำอะไรกันสองฝั่งถนนเต็มไปหมด พ่อโต้งซึ่งเป็นคนขับรถก็มองไปที่สองข้างทาง ก็เห็นเป็นเงาดำๆเต็มไปหมด แกจึงเปิดไฟสูงหน้ารถขึ้น และเมื่อขับเข้าไปใกล้บริเวณที่เห็นกลุ่มคนที่ยืนอยู่นั้น พ่อโต้งก็ชะลอรถลง แม่ของโต้งก็มองผ่านกระจกรถออกไปบริเวณซากศาล แล้วแม่โต้งก็นิ่งเงียบไป พ่อของโต้งจึงมองไปบริเวณซากศาล และภาพที่ทั้งคู่เห็นก็คือ กลุ่มคนที่ยืนอยู่ประมาณ10 กว่าคนนั้น บางคนก็หน้าตาขาวซีด บ้างก็แขนขาด ขาขาด บ้างก็หัวขาด บางคนเห็นแค่ครึ่งตัว ช่วงขาหายไป แน่นอนทั้งพ่อและแม่ของโต้งรู้ได้แน่ว่านั่นไม่ใช่คน และเหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้นก็จ้องมองมายังพ่อกับแม่ของโต้ง แม่ของโต้งตัวแข็งทื่อเหมือนช็อกไปชั่วขณะ ส่วนพ่อโต้งเมื่อตั้งสติได้ก็เหยียบคันเร่งจนมิด พารถพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งถึงบ้าน แม่ของโต้งก็ยังนั่งช็อกอยู่ในรถ จนคนในบ้านต้องมาช่วยกันอุ้มพากันเข้าบ้านไป รุ่งเช้า ญาติญาติต้องพาทั้งคู่ไปอาบน้ำมนต์ที่วัดเป็นเวลาถึง7 วันเลยทีเดียว ผมขับรถไปพลางนึกถึงเรื่องที่พ่อโต้งเล่าให้ฟังก็อดขนหัวลุกขึ้นมาไม่ได้ พลางมองซ้ายมองขวาหาจุดทิ้งซากศาล แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าพ่อโต้งเคยบอกว่าจุดทิ้งศาลเขามาเก็บไปทิ้งไปหลายปีแล้วเพื่อทำการสร้างถนน นึกได้อย่างนั้นผมก็ถอนหายใจยาวๆออกมาอย่างโล่งอก แต่หนทางอีกไกลกว่าจะถึงถนนใหญ่ ผมจึงบิดเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ให้เร็วขึ้น เพื่อออกจากถนนเลียบคลองส่งน้ำให้เร็วที่สุด และผมก็หวังอยู่ในใจว่าเมื่อถึงร้านคาราโอเกะของญาติผู้พี่ หวังว่าญาติผู้พี่คงจะไม่มีเรื่องหลอนมาเล่าให้ผมฟังอีกนะ